ดีค่ะกัลยาณมิตรนะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟัง ในช่องของแม่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เราจะมา ดูพลังงานนะคะ เป็นแรนดอมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ แม่หมอเชื่อนะคะว่า มีข้อความบางข้อความนะคะที่เป็นเรื่องจำเป็นที่คุณจะต้องรู้นะคะ เรามาดูพลังงานกันก่อนนะคะ วันนี้ The Lover นะคะ The Lover Judgment นะคะ The Lover กับ Judgment ขออีกหนึ่งใบ เจ็ดเหรียญนะคะ ดูเหมือนช่วงนี้นะคะ คุณกำลังพบเจอกับเรื่องราวนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ กับใครบางคนนะคะ ที่อยู่ทางไกลนะคะ แล้วก็เป็น ความรักครั้งนี้มันเหมือนกับ เป็นพรหมลิขิตของคุณนะคะ เหมือนคุณได้เจอใครบางคนเนี่ยที่มีความรู้สึกว่าคุณถูกชะตากับคนคนนี้มากๆนะคะ เหมือนเป็นคนที่คุณเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเร็วนะคะ และ มีทั้งความทุกข์นะคะ และความสุขรวมอยู่ในนี้นะคะ เวลามีความสุขก็มีความสุขมาก เวลามีความทุกข์ก็มีความทุกข์มากนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะคะ หรือเป็นคนรักของคุณในอดีตชาติก็เป็นได้นะคะ ความรักของคุณนะคะ ครั้งนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะนะคะ เนื่องด้วยความแตกต่างบางอย่างนะคะ คุณและเขาเนี่ยอาจจะ เป็น คนทางไกลนะคะ หรือเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือเป็นคนที่มีอายุ แตกต่างกันแบบมากๆนะคะ คุณอาจจะพบเจอคนคนนี้โดยบังเอิญนะคะ หรือ อาจจะเจอกันในการเดินทางไปเที่ยวก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็น พรหมลิขิตของคุณนะคะ คุณถูกกำหนดให้เจอเขาคนนี้นะคะ และดูเหมือนความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะค่อนข้างที่จะยากนะคะ มันมีปัญหาและอุปสรรคนะคะ คุณจะเห็นนะคะว่า มีภูเขานะคะ กั้นกลางอยู่ระหว่างคนสองคนนี้นะคะ นั่นหมายถึง เรื่องราวความรักของคุณน่ะจะต้องมีปัญหาและมีอุปสรรคนะคะ การที่เรามาเจอใครบางคนนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คุณอาจจะมีบุญสัมพันธ์กับเขาคนนั้นนะคะ อาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ หรืออาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องกันมาก่อนในอดีตชาติก็เป็นได้นะคะ คุณจึงได้มาวนเวียนเจอเขาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะ Judgment นะคะ ก็เป็นไพ่ของเวรกรรมเช่นเดียวกันนะคะ คุณและเขาเนี่ย เคยทำบางอย่างร่วมกันนะคะ หรือการมีพันธสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดคุณเชื่อนะคะ ในเรื่องของอดีตชาติเนี่ย คุณและเขาอาจจะมีการสัญญานะคะ ว่าจะกลับมาเจอกันในทุกๆภพชาติ ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของอดีตชาตินะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่าคุณก็กำลังทบทวนนะคะ เรื่องราวบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับความยากลำบากในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่นะคะ เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นการทบทวนความรู้สึกนะคะ การทบทวนในสิ่งที่คุณได้ลงแรงลงใจไปนะคะ และมันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ผลนะคะ อย่างเต็มที่นะคะ คุณก็มีการคิดทบทวนว่าจะไปต่อนะคะ หรือจะพอแค่นี้นะคะ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปเนี่ย ดูเหมือนมันจะไม่คุ้มค่านะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารักครั้งนี้มันเป็นรักทางเลือกนะคะ The Lover เป็นรักทางเลือก เขานะคะ อาจจะต้องเลือกระหว่างตัวคุณนะคะ หรือใครอีกคนหนึ่งนะคะ หรือตัวคุณก็อาจจะต้องเลือกระหว่างความรักครั้งนี้กับหน้าที่การงานบางอย่าง ต้องมีการเสียสละ มันเป็นความรักที่ต้องมีการเสียสละ จะต้องเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ เพื่อได้บางสิ่งบางอย่างกลับมานะคะ คุณกำลังคิดทบทวนอยู่ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มันใช่นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ปัญหาเรื่องของความรักนะคะ The Death มานะคะ The Death เป็นไพ่ของความตายนะคะ แต่เป็นการตายเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่านะคะ เป็นการจบบางเรื่องเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ การที่คุณมีการทบทวนอยู่ในขณะนี้นะคะ แม่หมอเชื่อว่าคุณจะเลือกนะคะ ที่จะจบปัญหานี้นะคะ เพราะว่ามีความยืดเยื้อยาวนานนะคะไพ่บอกว่าคุณจะจบนะคะ คุณจะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ คุณจะไม่ทนอยู่ในสภาวะนี้นะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ การที่เราอ่ะอยู่ในวงจรชีวิตของใครบางคนนะคะ ที่เราอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้นะคะ เมื่อคุณเดินออกจากวัฏจักรนี้แล้ว คุณก็จะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็นสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณยังทนอยู่นะคะ ยังไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ คุณยังทนกับความรู้สึกกดดัน หรือความรู้สึกถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่เนี่ย คุณจะไม่มีวันเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่า คุณจะไม่มีวันที่จะพบกับความสุข หรือความก้าวหน้า หรือการที่จะต้องเดินไปต่อกับชีวิตที่มันดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณเลือกที่จะจบปัญหาเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ และถูกต้องแล้วนะคะ The Hermit นะคะ ไพ่ของครูครูบาอาจารย์และสติปัญญา คุณจะต้องใช้ การ การสงบนิ่งนะคะ เพราะว่า The Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของความสงบนะคะ คุณจะต้องอยู่ อาจจะอยู่เงียบๆเพื่อให้เกิดสติปัญญานะคะ หรือครูครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ท่านสื่อออกมานะคะว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาในทางออกนี้ด้วย ความเงียบนะคะ หรือ ความคิดที่ชาญฉลาดนะคะ คุณจะต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ต้องใช้สติปัญญานะคะ ไม่ใช่ใช้แค่อารมณ์นะคะ บางครั้งเนี่ย ความถูกต้องกับความถูกใจเราก็ต้องแยกออกนะคะ ถ้าเราถูกใจใครมากๆ แต่มันไม่ถูกต้องนะคะ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็เป็นได้นะคะ การที่เป็นมือที่สามเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าให้คุณคิดดีๆนะคะ คุณต้องทบทวนใช้สติปัญญาใช้ความถูกต้องด้วยนะคะ และคุณก็จะคิดออกนะคะ The Hermit เนี่ยคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่แล้วนะคะ เมื่อคุณมองเข้าไปข้างในจิตใจของคุณนะคะ แล้วคุณคิดไตร่ตรองเนี่ย คุณจะได้ทางออกกับมันนะคะ ตะเกียงนะคะของ The Hermit เนี่ยคือจะเป็นแสงสว่างส่องทางให้คุณไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ ที่ ที่ถูกที่ควรที่ดีงามนะคะ และความรู้สึกที่ดีนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือได้รับโอกาสดีๆในชีวิต ได้รับความสุขที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ มือนะคะที่หยิบยื่นออกมาเนี่ยจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ หรือสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณน่ะ ท่านส่งความสุขมาให้นะคะ เมื่อคุณเดินออกมานะคะจากสถานการณ์นี้แล้วเนี่ย คุณจะได้รับความสุขจริงอยู่นะคะ แรกๆเนี่ยมันอาจจะเจ็บปวดนะคะ แรกๆมันอาจจะมีความรู้สึกว่ามัน move on ออกมายากนะคะ แต่เมื่อคุณจบแล้วนะคะ The Death อะ คุณจบแล้วคุณเริ่มใหม่ คุณจะได้รับความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะ ได้รับสิ่งดีๆนะคะ เป็นความ <coughs> อันนี้เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยก็คือทางออก คือทางเลือก คุณจะมีทางเลือกใหม่ในชีวิตนะคะ ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าอาจจะมีทางเลือกเข้ามานะคะ แต่คุณไม่ได้เลือกนะคะ คุณยังปักใจ คุณยังฝังใจกับคนคนนี้อยู่นะคะ เพราะอะไร คุณถึงเลิกกับคนคนนี้ยาก เพราะว่าเขาเป็นคนรักจากอดีตชาติของคุณ และคุณกับเขาก็มีความผูกพันเป็นครอบครัวกันมานานนะคะ อาจจะหลายภพหลายชาติก็ได้ คุณจึงไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากคนคนนี้นะคะ เหมือนคุณวนลูปนะคะ เหมือนอาจจะมีการทะเลาะนะคะ มีการเลิกลาแล้วกลับมาใหม่เนี่ย ในทุกๆครั้งนะคะ คุณไม่สามารถที่จะก้าวออกจากความรู้สึกนี้ได้นะคะ และความสัมพันธ์อันนี้ แต่เมื่อคุณ จบปัญหานั้นมาได้นะคะ ทางเลือกใหม่ๆ ผู้คนนะคะ มีมากหน้าหลายตาเลยนะคะ ให้คุณเลือก จะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ อีกครั้งหนึ่งกับคุณนะคะ เป็นคนใหม่ๆด้วยนะคะ ที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ คุณจะเลือกสิ่งที่ดีได้ แต่ คุณก็จะต้องดูว่าในตัวเลือกตัวนี้นะคะ มันมีทั้ง สิ่งล่อลวงด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีงู แล้วก็มี มีหลายๆอย่างเลยแหละ และแม่หมอมองว่าในเนี้ย ในเนี้ย มันมีคนเก่าของคุณอยู่ด้วย และมีคนใหม่ด้วย ซึ่งคุณจะต้องเลือกให้ถูก The Hermit นะคะ คุณจะต้องใช้สติปัญญาในการเลือกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังปรารถนาที่จะต้องการความรักอยู่ คุณจะต้องเลือกให้ถูกนะคะ เพราะว่ามันจะมีตัวหลอกด้วยอยู่ในนี้นะคะ มีทั้งคนใหม่และคนเก่านะคะ ไม่น่าจะเป็นหลายคนนะคะ ไม่ต่ำกว่า ในนี้ ในนี้ก็คือเจ็ดถ้วยนะคะ คือ หลายคนมากกว่าสามคนขึ้นไปนะคะ ที่คุณจะเลือกนะคะ ห้าดาบนะคะ คุณจะต้องสู้ คุณจะต้องลุกขึ้นมาและเข้มแข็งนะคะ ห้าดาบสี่ดาบ ห้าดาบสี่ดาบ Temperance นะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลง ไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็สู้เหมือนกันนะคะ คุณสู้ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ คุณยังไม่ได้รับคำตอบ และคุณก็มีการหยุดนิ่ง มีการทะเลาะกันนะคะ เห็นไหมคะ ใน ในหน้าต่างบานนี้มีคนสองคนที่ทะเลาะกันนะคะ มีการงอนกันนะคะ มีการหยุดนิ่งนะคะ เกิดขึ้นนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีปากเสียงกันก็ได้นะคะ และการเปลี่ยนแปลงที่ดี ก็มาถึงนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีหมายความว่า สิ่งใหม่นะคะ ที่คุณจะได้เห็นไหมคะ The Death คุณจะเลือกที่จะจบปัญหานี้นะคะ แล้วเริ่มสิ่งใหม่การเปลี่ยนแปลงนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ King of Cup นะคะ เป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบนะคะ คุณจะมีความคิดที่ ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นนะคะ และไพ่ถ้วยหมายถึงความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกของคุณเนี่ย จะดีขึ้นนะคะ คุณจะ ไม่ได้ใจร้อน แม่หมอมองว่าในอดีต เป็นห้าดาบคุณใจร้อน และมีการทะเลาะกัน มีการมีปากมีเสียง มีเรื่องของคำพูดและ ความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นนะคะ และคุณจะมีความสุขุมรอบคอบ คุณจะคิด ละเอียดถี่ถ้วนมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการไตร่ตรองนะคะ ไพ่ King of Cup นะคะ เป็นคนที่คิดและวางแผน สุขุมรอบคอบ และก็ไม่ได้ ไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ สิบถ้วยนะคะ เห็นไหมคะ สิบถ้วย ถ้าเกิดคุณปรารถนาที่จะรอคนเก่านะคะ คุณจะได้แหละ ถ้าเกิดคุณ คุณจะได้ แต่มันอยู่ที่คุณจะเลือกนะคะ ว่าคุณจะเลือกใครนะคะ เพราะว่าไพ่เจ็ดถ้วย ขึ้นมานะคะ ในเจ็ดถ้วยนี้มีตัวหลอกด้วยนะคะ คุณจะต้องเลือกให้ถูกนะคะว่า ความครบพร้อมสมบูรณ์ในครอบครัวของคุณนะคะ คุณจะเลือกใครนะคะ ระหว่างคนเก่าและคนใหม่นะคะ แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าคนเก่าอ่ะคุณจบความสัมพันธ์กับเขาไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะเดินเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คนคนนี้ต้องปรับปรุงตัวมาใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ถ้าเกิดคุณยังยอมรับคนเก่า ถ้าเกิดคุณเลือก คุณกลับไปเลือกคนเก่า คุณก็จะได้ความสัมพันธ์แบบเก่านะ แม่หมอบอกเลยว่าคุณจะได้คนเดิมกลับมา คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ต่อให้เขาเข้ามากี่ครั้ง คุณก็จะไม่ได้คำตอบ คุณเหตุการณ์นั้นก็จะวนกลับมาเหมือนเดิม คือคุณจะวนลูปอยู่กับที่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเลือกคนที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ แก้ไขตัวเองใหม่ หรือถ้าคุณจะไม่เลือก คุณก็เลือกตัวเอง คุณก็เลือกที่จะมีความสุขอยู่กับตัวเองได้นะคะ การเติมเต็มตัวเองได้นะคะ อันนี้อยู่ที่คุณเลยนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนนะคะ ไม่มีถูกและไม่มีผิดแต่ มันก็จะใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเกิดคุณเลือกคนเก่าเนี่ย คุณก็จะไปเจอสถานการณ์เดิมนะ และคุณก็จะต้อง ไปเจอเรื่องราวเดิมๆอ่ะ แล้วคุณก็จะต้องวนออก แล้วคุณก็วนเข้ามาใหม่ แล้วคุณก็วนออก คุณจะเสียเวลา เสียเวลาชีวิตกับคนคนนี้มากๆ แต่ถ้าคุณเลือกคนใหม่ คนที่ดีกว่าเนี่ย เราจะไม่เสียเวลา สุดท้ายแล้วเนี่ยคำตอบของคุณก็คือความสุขในครอบครัวนั่นแหละ ความสุข ความสุขครบพร้อมที่คุณจะได้ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะเสียเวลากับใคร เพราะว่าถ้าคุณเลือกคนเก่า คุณก็จะเสียเวลากับเขา จนในที่สุดเนี่ย คุณก็จะ move on ออกมาได้ เพื่อที่จะมาหาคนใหม่อยู่ดี ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ เจตจำนงของคุณนะคะ ไพ่ของศีลธรรมขึ้นมาด้วยนะคะ ไพ่ของศีลธรรมขึ้นมาเตือนนะคะ ว่าคุณจะต้องเลือกให้ถูกต้องนะคะ อย่าให้มันผิดจารีตประเพณีและศีลธรรมอันดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แม่หมอบอกแล้วนะคะ ว่าคนคนเดิมของคุณเนี่ย เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องคำนึงถึงความยุติธรรมด้วยนะคะ และ King of Cup ก็บอกว่าให้คุณละเอียดถี่ถ้วนโดยเฉพาะในเรื่องของข้อมูลเอกสารสัญญาต่างๆ คุณจะต้อง สืบค้นให้ดีนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีพันธะอยู่แล้วหรือไม่นะคะ ต้องศึกษาให้ละเอียดเห็นไหมคะ แล้วมันจะมีความวุ่นวายตามมาด้วยนะคะ ห้า ห้าไม้จะเกิดการความคิดเห็นไม่ ไม่ลงรอยกันนะคะ ห้าไม้เป็นความขัดแย้งทางเรื่องของความคิด และความขัดแย้งทางเรื่องของกายภาพด้วยนะคะ เรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆอ่ะที่คุณกับเขาอ่ะเคยทะเลาะกันด้วยความคิดเห็นความขัดแย้งไม่ตรงกันเนี่ย มันจะเกิดขึ้นอีกนะคะ เมื่อคุณเลือก สิ่งที่มันผิดศีลธรรมแน่นอนแหละความขัดแย้งมันต้องเกิดขึ้น เพราะว่ามันมี ทั้งหมดสามคนใช่ไหมคะ มันไม่ได้มีแค่เราสองคน ถ้าเขาอ่ะมีครอบครัวแล้วเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย ปัญหาครอบครัวของเขาจะเกิด อาจจะเป็นผู้ใหญ่ พ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณด้วย เพราะว่าความรักครั้งนี้เป็นความแตกต่าง ครอบครัวเขาไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ หรือครอบครัวคุณก็ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ จะมีผู้คนรอบนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนสองคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วย เป็นคนหมู่มาก ไม่ใช่ว่าแค่คนสองคนนะคะ คุณจะต้องพิจารณาให้ดี หนึ่งไม้นะคะ ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ มั่นใจนะคะ มั่นใจและเลือกในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ และเดินไปข้างหน้า เพราะว่า ไพ่หนึ่งไม้คือการเริ่มต้นใหม่ และเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นใจด้วย เพราะว่า มือนะคะที่ถือไม้เนี่ยเห็นไหมคะ เขามีการนิ้วของเขาเนี่ย มั่นใจนะคะ เขาจะต้องมั่นใจและเดินไปข้างหน้า คุณจะต้อง ตัดจบออกมานะคะ แล้วเลือกสิ่งที่ถูกต้องนะคะ คำนึงถึงจารีตประเพณีแล้วเดินออกไปข้างหน้านะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ อย่างที่คุณมี passion อย่างที่คุณ มีความสุขกับมันนะคะ ไม่ว่าคุณจะอาจจะไม่ได้เลือกความรัก คุณอาจจะเลือกงานก็ได้นะคะ เพราะหนึ่งไม้พูดถึงเรื่องของการงาน คุณอาจจะเลือกเดินออกมาเพื่อที่จะทำงานของคุณ ที่มันตอบโจทย์ในชีวิต เป็นงานที่คุณรักที่คุณชอบ และคุณอยากที่จะทำมันจริงๆ ก็ ลองพิจารณาดูนะคะ Queen of Cups นะคะ ไพ่ของความสุขนะคะ คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความสงบ คุณอาจจะอยู่กับเด็กๆนะคะ อยู่กับลูก อยู่กับหลานนะคะ หรืออยู่กับ ผู้คนรอบข้างนะคะ หรือคุณอาจจะ เป็นแม่บ้านแม่เรือนอยู่บ้านน่ะ แต่คุณจะมีความสุข คุณจะ รักผู้อื่น และผู้อื่นก็จะรักคุณด้วยนะคะ คุณจะเข้าใจตัวเองว่าคุณต้องการอะไร คุณจะเข้าใจคนอื่นด้วยว่าคนอื่นต้องการอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Queen of Cups เป็นคนที่เข้าใจตัวเอง และผู้อื่นคุณจะเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะเลือกถูก เพราะว่าคุณเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกที่คุณต้องการจริงๆอ่ะ มันคืออะไรนะคะ King of Swords การตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวชัดเจนนะคะ คุณจะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตของคุณออกนะคะ คุณจะตัดช้อยนะคะ คุณจะเลือกสิ่งที่ เป็นเป้าหมายของคุณอย่างแท้จริงนะคะ King of Swords ชัดเจนมั่นคงนะคะ และ จริงจังมากๆนะคะ คุณจะเลือกได้ถูกนะคะ แม่หมอมั่นใจนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ The Magician นะคะ แน่นอนค่ะ คุณเลือกถูกนะคะ ไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขึ้นมายืนยันแบบนั้นนะคะ จะมีบางอย่างเนี่ยมาทำให้คุณ บางอย่างมา มาทำให้คุณรู้สึกได้นะคะ ว่าคุณจะต้องเลือกนะคะ ก็คือเซนส์สัมผัสของคุณนั่นแหละ คุณจะมี อยู่ๆคุณจะมีบางอย่างเปิดเผยออกมานะคะ เพื่อจะให้คุณได้รับรู้ว่าคุณจะต้องเลือกทางไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลบางอย่างให้กับคุณนะคะ เพื่อคำตอบของคุณที่ถูกต้องนะคะ ท่านจะให้คุณเห็นบางอย่างนะคะ และคุณจะตัดสินใจถูกต้องนะคะ และนี่คือความสุขของคุณนะคะ Queen of Cups นะคะ เป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นคนที่ใจดีมีเมตตานะคะ มีศีลธรรมจรรยาที่ดีด้วยนะคะ ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง ขอให้คุณเลือกความสุขของตัวเองเป็นหลักนะคะ ความสุขของเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความถูกใจนะคะ แต่มันคือความถูกต้องนั่นเองนะคะ และทำในสิ่งที่เรารักนะคะ ถ้าคุณเลือกงานเนี่ย คุณก็จะได้งานที่คุณรัก และงานที่มันถูกต้องเหมาะสมกับคุณนั่นแหละ แต่ถ้าคุณเลือกคนรักนะคะ คุณก็จะเลือกได้ถูกนะคะ แม่หมอเข้าใจนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ คำเตือนนะคะ คุณจะต้องดูด้วยนะคะ ว่ามันมีตัวหลอกอยู่ในนั้นนะคะ มีตัวจริงและมีตัวหลอกนะ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในเส้นทางของคุณนะคะ ที่คุณเลือกเดินนะคะ ก็แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ พบแต่สิ่งที่ดีนะคะ ทำแต่สิ่งที่ดีนะคะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ และชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ